สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่อง ช้างแห่งานนะคะ ทีมงานหนุ่มเสกนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เราก็ถ่ายคลิป พ่อเสกนะคะ มาให้รับชมกันนะคะ วันนี้คุณตาไม่อยู่นะคะ คุณตาไป ตัดหญ้านะคะ ให้พ่อเสกกินนะคะ ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ ช่องใหม่ของคุณตาด้วยนะคะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณตาด้วยนะคะ ช้างใครร้องเสียงดังจัง เดี๋ยวจะโยนสับปะรดให้พ่อพายกินก่อน ช่วงนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่บ้าน ก็โควิดนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะพาพ่อเสกออกเดินนะคะ ตอนนี้คุณตาก็เก็บมูลช้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้คุณตาจะรีบกลับบ้านนะคะ น่าจะมีธุระต่อที่บ้านนะคะ ก็เลย รีบกลับบ้าน ส่วน ฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะเป็น พ่อใหญ่ทองเงินนะคะ ตกมัน ยังไม่หายดีนะคะ ก็ตกบ้างนะคะ ตกตกตกออกออกนะคะ อาการของช้างตกมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ถ้า ไม่ออกนะคะ ก็จะปวดหัวนะคะ ก็ขอให้พ่อพายหายไวๆนะคะ แต่ ใจดีนะคะ เพราะว่า ช้างบางเชือกนี่ถ้าตกมัน ไม่สามารถเอาออกเดินได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่าย 2นะคะ ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่า ควานเราก็ ไม่ค่อยอยู่นะกันนะคะ ไปข้างนอกนะคะ ไปทำธุระ สีนิน สีนินนี่ไปไหนไปด้วยตลอดเลย กับแพนด้า ด้า เฮ้ด้า สีนินโตเป็นสาวแล้วนะคะ โอ้ย อาทิตย์หน้า หนูก็จะเปิดเรียนแล้วนะคะ ถึงเวลาสอบแล้วนะคะ ก็ จะมาเฉพาะแค่วันพุธกับเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้ได้กล้วยด้วย ยังไม่สุกนะคะ อีกสัก 2-3 วันก็จะสุก ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากมาเยี่ยมนะคะ พ่อพายหนุ่มเสกนะคะ หรือไม่ก็สุพรรษานะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางคุณตาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ DIY นะคะ จากลุงตั๊บนะคะ ออกแบบเองนะคะ คิดเอง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ต้นไม้ก็เยอะนะคะ อากาศเย็น ไม่ร้อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ เสาถูไม้ของพ่อพายนะคะ ที่ถูประจำ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสุพรรษากันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้น้องสุพรรษาทำอะไรอยู่นะคะ ไปกันเลย นี่มาพามาหาน้องสุพรรษาแล้วนะคะ เสียงหน่อยสา เสียงก่อนเร็ว เสียงน้อย โอ้ยเหมือนจะง่วงนอนนะคะ ง่วงนอนเหรอ ตาปือๆเลย ง่วงนอนเหรอ จะกอดไปไหน โอ้สุพรรณนาสานี่ขี้อ้อนแท้ มาดูกันนะคะว่าสุพรรษาทำอะไรอยู่นะคะ <laughs> สุพรรษากินหญ้าอยู่นะคะ ดึงไปไหนอยู่ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแม่ใหญ่วันจันทร์นะคะ กับยักษ์น้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นอ้อกับน้องสุพรรษานะคะ อ่อนๆก่อน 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 กระดิกหางด้วย กระดิกหางด้วย นี่ ช้างพูดได้นะคะ ช้างพูดได้ ดึงไปไหน ดึงแขนแล้ว <laughs> ดึงแขนแล้ว ดึงไปไหน ดึงให้มาเล่นด้วยนะคะ FC ท่านใดนะคะ ที่อยากมาเล่นกับน้องสุพรรษานะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ที่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ของคุณตาด้วยนะคะ ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ด้วยนะคะ เพิ่งเปิดนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยตกแล้ว โอ๊ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย